ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก ธันวาคม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราไปชมกันใบนี้ สิบบน สิบบนตัวเดียวนะสิบบนตัวเดียวอดีตก็ยาวๆแต่ก็มีหลุดบ้างนะมีหลุดบ้าง เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับเบ่งปานแปดตัวเดียวเบ่งปัน ตัวเดียวแปดเบ่งปันแปดตัวเดียว ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง เดี๋ยวท่านที่แล้วก็เบ่งปัน เบ่งปันห้าสรุปแล้วผ่านนะสรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ดับหน่วยล่าง ดับหนึ่งตัวเดียวดับตัวเดียวหนึ่งดับหนึ่งตัวเดียวนะ แนวทางดับหลักหน่วยนะดับหลักหน่วย ท่านก็แบ่งปันดับ ดับหนึ่งตัวเดียวนะดับ ดับหน่วยล่าง ดับหน่วยล่าง ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ครับยายผา เด่นล่างหนึ่งตัวเดียว เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด หกหนึ่ง หนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งหนึ่งหกนะสี่คู่ เบ่งปันสี่คู่ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ไม่ได้ก็เป็นแนวทาง หญิงลีลุ่มเกล้า หญิงลีลุ่มเกล้าดับหน่วยบน ศูนย์เก้าเจ็ดหก แปดสามหนึ่งสี่ห้า ศูนย์เก้าเจ็ด หกแปดสามหนึ่งสี่ห้า เก้าตัวนะ เบ่งปันเก้าตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ Rujilek naka ดับหน่วยบนนะดับหน่วยบน ดับสี่ดับสองนะดับสี่แล้วก็ดับสองท่านผู้ชม ดับสองตัว สองตัวคู่นะดับสองตัวคู่ ต่อไปครับผมใบนี้ ชุดเต็มล่าง เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่ง สามสี่สามหกสามเจ็ด สี่หกสี่เจ็ดหกเจ็ดนะ ชุดเต็มสองตัวล่างชุดเต็มสองตัวล่าง ต่อไปครับผมใบนี้สิบล่าง แบบสี่ตัว เก้าศูนย์สองสาม เก้าศูนย์สองแล้วก็สามนะท่านผู้ชม เก้าศูนย์สองสาม สี่ตัวเด่นสิบล่าง อดีตมีหลุดบ้างนะอดีตมีหลุดมีหลุดบ้าง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมเด่นล่าง เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์นะ เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ ก็เบ่งปันสองคู่นะเบ่งปันสองคู่ ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดเก้า หก ห้า เก้าห้า หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดเก้า หกห้าเก้าห้า ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นบนสอง เด่นบนสองเด่นล่างหนึ่งนะ เด่นบนสองเด่นล่างหนึ่ง ท่านผู้ชม สองตัวนะแบ่งปันสองตัวสองหนึ่งนะ ต่อไปครับผมใบนี้ เต็ม เต็มล่าง หกสาม เก้าสองห้า หกสอง สามสองห้า สามหกเก้าสองห้า แบ่งปันห้าตัว ต่อไปกระผมใบนี้ ดับ หลักร้อย ดับเก้าตัวเหลือตัวเดียว ดับเก้าตัวเหลือตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยหญิงลีลุ่มเกล้าดับหลักร้อย เจ็ดหกสามหนึ่งห้า เจ็ดหกสามหนึ่งห้า ใบนี้ครับผม เด่นหน่วยบน ก็แบ่งปันหนึ่งหกแปดหนึ่งหกแล้วก็แปดนะ หนึ่งหกแปด แบ่งปันสามตัว แบ่งปันสามตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมไปนี้เอ้ยดับ สิบบุญ ดับสิบบุญสองสูตรนะ สูตรที่หนึ่ง แปดสูตรที่สองสาม แปดสาม แบ่งปันแปดแล้วก็สาม แนวทางดับสิบบน แบ่งปันดับ สิบบน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับแบ่งปันชุดเต็มล่าง นาคิโน หกหนึ่งหกสี่หกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าเจ็ดห้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าแปด สี่แปดนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ สิบหน่วยสิบหน่วยสิบหน่วย เบ่งปันสามตัว สิบหน่วยสิบหน่วยบน เบ่งปันเก้าหนึ่งห้าเบ่งปันเก้าหนึ่งห้า เบ่งปันเก้าเบ่งปันหนึ่งเบ่งปันห้า เบ่งปันสามตัวนะเบ่งปันสามตัว เบ่งปันสามตัวให้พิจารณาอดีตที่แล้วเก้าหนึ่งห้า เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปัน เก้าหนึ่งห้า อดีตที่แล้วก็เก้าหนึ่งห้า เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันเก้าหนึ่งห้า ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางสิบบน แบบหกตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ก็แบ่งปันหกตัวแบ่งปันหกตัว ไปต่อครับผมใบนี้ดับสิบล่าง ดับสิบล่างเบ่งปันดับหนึ่งตัวเดียว ดับหนึ่งตัวเดียวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวทันที่แล้วดับเจ็ด เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปันดับหนึ่งตัวเดียวนะดับตัวเดียวหนึ่งดับหนึ่งตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยเบ่งปันสูตร จับคู่ชุดบนนะท่านผู้ชมเนาะ อดีตผ่านนะ ในท่านใหม่นี้ครับหกสี่ห้าสี่ห้าหก สี่ห้าหกนะ บางครั้งก็ชนบางครั้งก็ไม่ชน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ้งปานสี่หกห้าสี่ห้าหก เดี๋ยวท่านที่แล้วห้าสองสองผ่านครบนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับท่านใบนี้ คนสกราว เบ่งปานวิ่งสิบหน่วยบนเต็ม เต็มสองตัวบนนะเต็มสองตัวบนคิดใหม่ คิดใหม่ทันใหม่นะ ก็เบ่งปัน เก้าศูนย์หนึ่งแปดสาม เก้าศูนย์หนึ่งแปดสาม อดีตก็ผ่าน มีหลุดบ้าง เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็เบ่งปันเก้าศูนย์หนึ่งแปดสาม เก้าศูนย์หนึ่งแปดสาม ต่อไปครับผมใบนี้หลักร้อยสิบหน่วยหลักร้อย สี่ศูนย์สองเก้าหกแปดเจ็ดหนึ่ง หลักสิบเก้าศูนย์สองสามหนึ่งสี่ หกเจ็ด หลักหน่วยหนึ่งสี่แปดสองหกศูนย์ห้าสาม ร้อย สิบหน่วยร้อยสิบหน่วยนะ ต่อไปครับผม Pomgjaidee เบ่งปัน สี่หกสามสี่ห้าสาม ห้าสามห้าสี่ หกสามหกสี่ ห้าสามห้าสี่หกสามหกสี่ ก็แบ่งปัน สี่คู่และก็สองชุด สี่คู่และก็สองชุด ต่อไปครับผมใบนี้ดับสิบบนดับสิบบน เบ่งปันดับสองตัวเดียว ดับตัวเดียวสองดับสองตัวเดียวนะ อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมอดีตก็ผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับดับสองตัวเดียวดับตัวเดียวสอง ดับสิบบน ต่อไปครับผมใบนี้ ดับหน่วยล่าง เบ่งปันดับเจ็ดตัวเดียวดับตัวเดียวเจ็ดดับเจ็ดตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ดับ ดับสาม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปัน ดับ ดับเจ็ดนะ ไม่นี่ครับสิบล่าง ศูนย์สองสูตร สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองศูนย์ศูนย์ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองศูนย์ศูนย์ตัวเดียวท่านผู้ชม ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมท่านผู้ชม สามตัวโต๊ดบนจากหลายแนวทางครบบนชูน เด่นคู่โต๊ดบน รวมชุด อดีตที่แล้วผ่านไหมเอ่ย อดีตที่แล้วสองห้าสอง ผ่าน ห้าสองสอง ผ่านชุดสามตัวคูณหกประตู แนวทางใหม่นี้ครับผม เบ่งปานรวมตัวอีกแล้ว สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าสอง สี่เก้าสี่ สี่เก้าหก สี่เก้าแปด สี่เก้าเก้า ก็รวมแล้วได้หกชุดนะท่านผู้ชมรวมแล้วได้หกชุด ต่อไปครับผมรักเกตเกี้ยวสิริ ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะ เป็นอดีตที่แล้ว สรุปแล้วผ่านสองนะ สรุปแล้วผ่านสอง เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดแปดนะ แบ่งปันห้าตัว ต่อไปครับผมใบนี้ ดับร้อยบน ดับร้อยบน เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เดี๋ยวทันทีแล้วดับห้ากับเก้าดับห้ากับเก้า เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับเก้าศูนย์ ดับเก้าดับศูนย์ ต่อไปครับผมใบนี้ ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอการเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม